สวัสดีครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้บ่ได้พาออกล่านะครับ เดี๋ยวจะพามาเฮ็ดไอ้แคร่ เอิ้นว่าจั่งใดล่ะ แผงขายของ เฮ็ดแผงขายของกันละ มื้อนี้มาแนะนำ บ่แม่นมาสอนดอก บางคนก็อาจจะเฮ็ดเป็นแล้ว บางคนก็อาจจะเฮ็ดยังบ่เป็นนะครับ เดี๋ยวสิเอามาแนะนำวิธีการมัด เอาเชือกมัดไม้ไผ่ต่อกันให้มันเป็นแผง ให้มันเป็นแผงเพื่อเวลาเฮาไปขายของนั่นล่ะ ไปลงของขายนี่ ตั้งนั่งร้าน ตั้งไอ้เหล็กเรียบร้อยแล้ว ก็เอาแผงไม้ไผ่ที่เฮาเฮ็ดนี่ไปปูเลย ไปปูนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเฮาสิเฮ็ดแผงไม้ไผ่ เฮาก็ต้องมีไม้ไผ่นะครับ มื้อนี้บ่ได้พาออกล่านะครับ สำหรับผู้ใดที่ติดตามคลิปออกล่าปลาชะโดหรือว่าออกยิงปลานะครับ ช่วงนี้ปลาแถวบ้านผมยังหายากนะครับ น้ำมันบ่นิ่ง น้ำมันขึ้นๆลงๆ ก็เลย วางปืนยิงปลาซะก่อน เดี๋ยวพามาเฮ็ด มาบอกวิธีกัน มาแนะนำวิธีเฮ็ดแพไม้ไผ่กัน อันดับแรกที่ต้องมีในการสานไม้ไผ่ ในการมัดแคร่ไม้ไผ่นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ เราต้องมีไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ ไอ้นี่มันเป็นผมเฮ็ดเทื่อหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าเชือกมันขาด เชือกมันขาดก็เลยแกะเชือกมันเอามาเฮ็ดใหม่นะครับ นี่ต้องมีไม้ไผ่ ไม้ไผ่นี่ก็เอาไม้ไผ่มาผ่านะครับ เอาไม้ไผ่มาผ่ามาเหลา เหลาเอาเสี้ยนมันออกแล้ว ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไม้ไผ่นี่มามัด มามัดเป็นแผงต่อกันไปจังซี่นะครับ มัดต่อกัน เอาเชือกมามัด มัด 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 มัดต่อกันเป็นแผง เป็นแผงไป แผงไป แผงยาวๆ ยาวๆ ไป อันนี้ไม้เก่านะครับ อันนี้ไม้เก่า แล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องมีอีกเทื่อหนึ่งก็เชือกครับ เพราะว่าเราจะมัด เอาเชือกมัดต่อกันเป็นแผงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันเบิ่งนะครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้พาเฮ็ดไอ้แผงขายของมัดแคร่ไม้ไผ่ เดี๋ยวติดตามกันเบิ่งครับ ครับผม เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เฮามัดตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ มัดเอาตามระยะที่เฮากะว่าสิ เอาส่ำนี้ละระยะความห่างนะครับ กะเอาครับ ตัวนี้กะเอานะครับ จะเป็นวิธีมัดเพื่อให้เป็นแผงยาวๆออกไปนะครับ เอามัดตัวนี้ให้อยู่นะครับ ดึงแน่นๆให้มันอยู่ มัดจั่งใดก็ได้ครับ ให้มันอยู่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววิธีที่จะมาแนะนำกันมื้อนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ หลังจากมัดตัวนี้ได้แล้ว วางตัวนี้ลงนะครับ แล้วเราเอาไม้ตัวที่สองนี่ครับ มาวางหัวนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งหัว กะเอาระยะหัวว่าให้มันท่อกันนะครับ แล้วเราก็ดึงสายตัวนี้ขึ้นมา ลงครับ นี่ ดึงสายตัวนี้ขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมาแล้วม้วน นี่ เป็นบ่วงจั่งซี้นะครับ ดึงขึ้นมาแล้วม้วน ม้วนปุ๊บ นี่ ม้วนเพื่อที่ให้สายที่อยู่ข้างนี้นะครับ สายนี้จะอยู่ข้างนี้ ให้สายที่ยาวออกมานี่อยู่ข้างเทิงนะครับ ม้วนไปปุ๊บ มันก็จะอยู่ข้างเทิงนะครับ นี่ สายตัวนี้จะอยู่ข้างเทิง ยาวออกมานะครับ ม้วนแล้วเอามาคล้องใส่ไม้ตัวนี้นะครับ คล้องใส่ไม้ตัวนี้ พอคล้องปุ๊บ แล้วเราก็แทกปลายไม้ให้ท่อกันครับ แทกปลายไม้ให้ท่อกัน แล้วเราก็ดึง ดึงปลายไม้ท่อกัน ไอ้ระดับเชือกนี่ก็ต้องท่อกันเพื่อความสวยงาม นี่ กะเอาครับ กะเอา ท่อคักบ่ท่อคักก็แล้วแต่ผู้เฮ็ดนะครับ ม้วนคือเก่าแล้วเราก็ดึงให้มันแน่นๆนะครับ ตัวนี้ดึงให้แน่นเลยนะครับ นี่ พอดึงให้แน่นแล้วปุ๊บ เชือกที่อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนเชือกที่เหลือนี่ เราก็ม้วนครับ ม้วนตัวนี้ให้อยู่ข้างล่างบัดทีนี้ ตัวที่เป็นสายยาวๆ เอาสอดเข้าข้างล่างจั่งซี้นะครับ เพื่อสิคล้องลงไป คล้องลงไปในส้นไม้อีกนะครับ เราก็คล้องลงไป ยกไม้ขึ้นมาแล้วก็คล้องลงไป นี่นะครับ คล้องลงไปแล้วเราก็จัดเรียงมันมาทอเข้ามาหากันแล้วก็ดึง ดึงนะครับ ดึงเลยครับ นี่มันก็สิหัดกันเข้ามาตรงนี้นะครับ ตัวดึงนี่ดึงให้แน่นเลยนะครับ เป็นหยังจั่งว่าดึงให้แน่นวะติ เพื่อไม้มันสิบ่หลุดนะครับ ไม้มันถึงจะไม่หลุด ต้องดึงให้มันแน่นนะครับ ดึงให้แน่นปุ๊บ นี่ ผ่านไป แล้วไปอันนึงครับ แล้วอันนึง อันที่สองเฮ็ดคือกันครับ เอาไม้ไผ่มา ไม้ไผ่ที่เฮาเฮ็ดนี่ละมา มาวางลงปุ๊บ ขนาดหัวท้าย โอ้ ขนาดหัวให้มันเท่ากันนะครับ นี่ แล้วก็ดึง ดึงตัวข้างในนี่ขึ้นมา ดึงปุ๊บ ดึงปุ๊บ โค้งให้สายนี่อยู่ข้างเทิงนะครับ โค้งมาข้างหน้าให้สายตัวนี้อยู่ข้างเทิง นี่ครับ มันก็จะโค้งจังซี่นะครับ แล้วก็เอาวางคล้องเข้าตรงไม้ แล้วก็เอาไม้มาแนบเข้า กะให้มันพอดีกัน ไอ้เชือกตรงที่เฮาดึงนี่ก็กะให้มันพอดีกันนะครับ ให้มันมาเป็นเรียงมาจังซี่ เพื่อความสวยงาม แล้วเฮาก็ดึงนะครับ ดึง นี่ ดึงให้มันตึงเลยครับ ดึงให้ตึงๆ มือ ดึงให้มันแน่นๆ เลยครับ ดึงปุ๊บ ตัวนี้คล้อง ตัวนี้คล้องลงข้างใต้ ตัวนี้คล้องลงข้างใต้นะครับ คล้องลงปุ๊บ แล้วก็มาสอดเข้า คล้องเข้าปลายไม้คือเก่า แล้วก็มา แล้วก็ดึง ดึงให้มันแน่นๆ ครับ นี่ครับ เนี่ย มาแล้ว มันก็จะได้สองอันแล้วครับ นี่ครับ ได้สองอันแล้ว นี่ ได้สองอันแล้วนะครับ เอามาอีกนะครับ มาวางใส่ จับขึ้นมา โค้งๆ ปุ๊บ โค้งมาให้ตัวนี้อยู่ข้างเทิง ให้สายนี้อยู่ข้างเทิงนะครับ โค้งปุ๊บ โค้งปุ๊บ เราก็จัดเข้าไป จัดเข้าไปให้มันท่อๆ ตรงนี้ก็กะเอาให้มันท่อกันนะครับ แล้วเราก็ดึง ดึงสายให้มันชิดๆ เข้าไป โอ้ บ่อยากตรง ตัวเชือกนี่บ่อยากตรง มันสิบ่งาม มันสิบ่งาม เอามันตรงซะก่อน นี่ครับ ต่ำโพดซะบ่ พยายามจัดหัวให้มันท่อกันนะครับ มันจะงาม นี่ครับ พอดึงตึงจังซี่แล้ว พอม้วนตัวนี้ครับ ม้วนตัวนี้ปุ๊บ ม้วนตัวนี้โค้งมาปุ๊บ แล้วก็มาคล้องใส่ตัวนี้คือเก่านะครับ แล้วก็มาดึงให้มันตึงๆ นี่นะครับ มันก็จะเรียงต่อกันไปจังซี่ครับ มันก็จะเริ่มจะเป็นแผงแล้วนะครับ นี่ครับ ไอ้ที่มันเป็นแผงนะครับ นี่ เฮ็ดไปจังซี่นะครับ มันก็จะเริ่มเป็นแผงไป ไอ้ตัวนี้เฮาก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ จนเฮาพอพุ้นล่ะ ทำต่อกันไปเรื่อยๆ จนเฮาพอแล้วก็ไปเฮ็ดฟากนี้แล้ว แล้วก็สิมาเฮ็ดอีกฟากหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เห็นหุ่งอยู่บ่ล่ะ เป็นสีมืดๆ นะ ไม้ที่ผมใช้นี่เป็นไม้เก่านะครับ นี่ครับ โค้งปุ๊บ โค้งปุ๊บมา เฮาก็กะระยะหัวท่อกัน เชือกนี่ก็กะเอามันท่อกัน แล้วก็มาโค้งตัวนี้เข้าปุ๊บ ตัวนี้สอดเข้าไป เอ้ย ยุง นี่ ฆ่ายุงพร้อม เป็นอะไร ตายบ่ <laughs> นี่นะครับ โอ้ ข้ามัวแต่ข้าไปฆ่ายุง อ่ะ ดึงตัวนี้มันตึงๆ ก่อน นี่นะครับ นี่ ไอ้สายตัวนี้พยายามให้มันตรงๆ กันนะครับ แผงเขาจะได้ตรงนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ ครับผม หลังจากที่มัดกันมาเป็นเวลานานนะครับ <laughs> เฮ็ดยาวครับ เฮ็ดยาวนะครับ มัดพร้อมไปเฮ็ดแนวอื่นพร้อมแล้วโง่มามัดใหม่ นี่ครับ ได้ฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ มันก็จะมัดต่อกันเป็นแผงจังซี่นะครับ นี่ครับ ต่อกันไปเป็นแผงแบบนี้นะครับ มาบัดสุดท้ายนะครับ มาบัดสุดท้ายเฮาก็มัดแล้วเฮาก็ขอดไว้ครับ ขอดจังใดก็ได้ครับ ตัวนี้ขอดให้มันอยู่นะครับ ขอดจังใดก็ได้ให้มันอยู่ เอาจังซี่เลยนะครับ บ่ได้มีเทคนิคอิหยังนะครับ ขอดตัวนี้คือขอดให้มันอยู่ซื่อๆ นะครับ เมื่อเฮาเฮ็ดฝั่งนี้แล้วแล้ว เฮาก็จะมาเฮ็ดฝั่งนี้นะครับ นี่ เฮาก็จะมาเริ่มเฮ็ดตัวนี้ ตัวแรกนี่ก็สิเฮ็ดคือเก่านะครับ มัดจังใดก็ได้ มัดให้มันอยู่นะครับ ตัวแรกนี่ แล้วก็เริ่มสานไปเรื่อยๆ สานไปเรื่อยๆ สานไปเรื่อยๆ คือเก่านะครับ นี่นะครับ เชือกที่ผมใช้ก็จะเอามาม้วนใส่ขวดนะครับ ม้วนใส่ขวดนะครับ ม้วนใส่ขวดแล้วก็มาเริ่มจากตัวแรกคือเก่าครับ คือตัวนี้นะครับ เริ่มจากตัวแรกตัวนี้คือเก่า กะเอานะครับ สิเอามาประมาณนี้คือเก่านะครับ เฮาก็มัดเลยครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือเก่านะครับ มัดจังใดก็ได้ มัดให้มันอยู่นะครับ แต่สำหรับผมจะมัดไอ้คล้ายๆ กับไอ้แหยกเบ็ดนะครับ ไอ้พี่น้องที่กำลังติดตามเบิ่งคลิปอยู่อาจจะได้ยินเสียงพระเทศน์นะครับ บ้านใกล้วัด ฮะ โอ้โห นี่ก็เสียงธรณีกรรแสง คนตายตัวนี้ นี่ครับ มัดแล้วก็ดึงให้มันแน่นนะครับ ผมจะมัดจังซี่นะครับ พอมัดให้มันแน่นเรียบร้อยแล้วก็ให้เบิ่งวิธีสานที่จะสานให้มันต่อๆ กันไป เฮ็ดคือเก่าครับ เฮ็ดคือเก่านะครับ ก็คือเอาไม้ตัวนี้มาอยู่ข้างเทิงนะครับ ไม้ตัวนี้ทาบข้างเทิงปุ๊บ ดึงตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ ดึงขึ้นมาปุ๊บ ม้วน มือดำ <laughs> มือดำเลย จับไม้ดำนะ ไม้ผมไปลนไฟมาแล้ว แล้วจากดำเลย แล้วก็ม้วน ม้วนมาแนวนี้คือเก่านะครับ เพื่อที่ให้เส้นนี้นะครับ เส้นที่อยู่ทางนี้ขึ้นมาทับ เอาลงนอนจังซี่ ให้มันอยู่ข้างเทิง เส้นนี้อยู่ข้างเทิงนะครับ เอามาคล้องใส่ปลายไอ้ไม้ไผ่ ตัวนี้ก็สิเฮ็ดง่ายกว่าตัวฝั่งพุ้นเนี่ย เพราะว่าไม้ไผ่เฮาถูกล็อกไว้แล้ว ถูกหนีบไว้แล้วนะครับ เฮาก็แค่มาสานต่อไปให้มันตรงนะครับ แล้วก็ดึง ดึงให้มันตึง แล้วก็ดึงโค้งลงมาปุ๊บ นี่ มันก็จะหัดเข้ารอบหนึ่งนะครับ หัดเข้ารอบหนึ่งแล้ว นี่เฮาก็ม้วน นี่ วิธีม้วนคือม้วนตัวนี้ลงมา นี่ เอาสายในมือเฮาอยู่ลอดไปพื้น อยู่ข้างพื้นนะครับ แล้วก็เอาตัวโค้งนี่โค้งเกาะลงไป นี่ โค้งเกาะลงไปปุ๊บ ดึงให้แน่นครับ ดึงให้แน่น มีแฮงส่ำใดดึงให้แน่นนะครับ ผมนี่เริ่มเจ็บมือแล้ว แฮงแน่นแฮงดีนะครับ ทีนี้ นี่ นี่ มันก็จะต่อกันมาแล้วครับ บาดนี้เฮาก็เอามาคล้องกัน เอาไม้ตัวนี้อยู่ข้างเทิงคือเก่า แล้วก็ดึง ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาให้ตัวโค้งแบบนี้คือเก่านะครับ แล้วก็ม้วน ม้วนให้สายนี่อยู่ข้างเทิง เวลาม้วนลงไปสายนี่จะอยู่ข้างเทิงคือเก่า เอามาคล้องใส่ปลายไม้ไผ่ คล้องใส่ปลายไม้ไผ่ปุ๊บ แล้วก็ดึง เดี๋ยว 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 มาจัดเรียง จัดเรียงได้ท่าแล้วปุ๊บ ได้ท่าปุ๊บแล้วเฮาก็ดึงครับ นี่ ตัวนี้ก็โค้ง โค้งให้สายในมือลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็มาคล้องใส่ปลายไม้ไผ่ แล้วก็ดึงให้แน่นครับทีนี้ ดึงให้แน่นนะครับ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ทำต่อๆ ไปเรื่อยๆ เลย นี่ สาเหตุที่ปลายไม้ไผ่บ่ท่อกันนะครับ เพราะว่าผมตัดไม้ไผ่บ่ท่อกัน ผมตัดไม้ไผ่บ่ท่อกันแต่ที่แรกนะครับ มันก็เลยบ่อยากท่อกัน นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ ตัวนี้บ่ท่อบ่ เฮาก็พยายามเฮ็ดปลายมันท่อๆไป วัดเอาไปเรื่อยๆนะครับ ดึงตึงๆนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ครับผม ตอนนี้เฮ็ดมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายนี่ก็เฮ็ดคือกันครับ นี่ครับ ตัวสุดท้ายนี่ผมจะเฮ็ดจั่งซี้นะครับ ตอนแรกนะเฮ็ดคือกันเลยครับ พับเข้าแล้วก็ดึงมา ดึงมาเรียงให้มันตรงๆก่อน จัดให้มันได้ท่ามันซะก่อน แล้วก็ดึงสายไต่ เฮ็ดคือเก่าครับ เฮ็ดคือเก่ากับทุกตัวนั่นแหละ แล้วก็ม้วนเข้าไป ดึงโค้งตัวนี้มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ โค้งตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตัวสุดท้ายผมสิปีนขึ้นมา ดึงให้โค้งมันมาอยู่พี้ ดึงให้โค้งจากส่วนทางนี้นะครับ ดึงให้มันแล่นมาอยู่นี่ นี่ครับ แล้วก็ตัดเลย ตัดสายเชือกเลย มัดครับ บัดทีนี้มัด มัดจั่งใดก็ได้ มัดให้มันอยู่นะครับ บัดทีนี้ มัดจั่งใดก็ได้ล่ะ คิดว่ามันจะอยู่
สุขทายโก กกุสันโธ คมโนรนันทโหกัสสโปสิริสัมปันโนโคต
นี่ซ้ำนี้ก็น่าจะอยู่แล้วนะครับ
โมสัก ยปุงขโวเอเตจันเยจะสัมพุทธาอเนกสัตโคตโย
เอาผมขอดอีกครับ ขอดลงไปอีกขอดหนึ่ง คือสุดอันนี้สุดท้ายแล้วนะครับ
สัพเพพุทธาอสมัสมาสัพเพพุทธามหิทธิกาสัพเพทัสสะพโลเปตาเวสารัตเท
นี่ก็ได้
หุปาคตาสัพเพเต
สนมาแล้วครับ เบิ่งสนนี้ก่อน
ปฏิชานันติอาสพันธา
สนนี้ขอดหรือยัง
อมุตตมังสีหนาทังนทันเตเตปริสาสุวิสารธาพรหมจักกังปวัตเตติโลเกอัปปติวัติยังอุเปตาพุทธธรรมเม
โอ้สนนี้เป็นสนเริ่มแรกตัวนี้ อันนี้เป็น ตัวเก็บงานนะครับ เก็บงาน
หิอาทารสหินายกาภวัติงสลักขโนเปตาสิตยานุพยัญชนาธราพยามะ
นี่
ปภายสุปทาสัพเพเต
มันก็จะเป็นแผงแบบนี้นะครับ
มุนิ ชราพุทธาสัพพัญญุโนเยเตสัพเพขีนาสวาทินามหาปภามหาเตชามหาปัญญามหาภลามหาการุณิกาธีระสัพเพสานังสุขาวหาติปานาถาปฏิทาจตานังเมนาจปานินังคติพันธุมหาสาสาสารนาจหิเตสิโนเทวกาสโลกาสสัพเพเตปรายนาเตสาหังศิรสาปาเทวันทามิพุทสุตตเมวจสามนัสสาเทววันทาเมเตตถาคเต
ห่วยตัวนี้ก็บ่ทันได้ ล้นไฟ ไม่ก็ยังมีแต่มอดนะ ไผ่ก็ได้ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นแผงตั้ง ขายของได้แล้วนะครับ จากเพื่อนเอิญจังไดล่ะ เป็นการทักอันแผงไม้ไผ่นะครับ
สยเนอาสเน
ทักแผงไม้ไผ่ขายของนะครับ
ฐาเนสมเนจาปิสัพพทาสทาสุเขนะรักขันตุพุทธาสันติกราตุวัตเต
นี่ นะครับ มันก็จะเป็นแผงยาวลงมาแล้วก็ม้วนไว้ห้ามไว้
หิตวังรักขิโต สันโตมุตโตสัพพพเยนะจะสัพพโรควินิมุตโตสัพพสัจจาปวัติโต
นี่ ก็จะเป็นแผงแล้วนะครับ แผงไปแล้ว นี่
สัพพเวรมติกันโต
ห้ามครับ
นิพุโต
ห้ามไว้ม้วนไว้นะครับ
จะตุวังภว
เวลาเขาใส่เขากับพื้นออก
เมตังสัพเพนะสี
นี่ขายของได้เลย
เลนะขันติเมตตาภเลนะจะเทปิตุมเห
เป็นชั้นว่าง ชั้นขายของ วันนี้มาแนะนำไป
อนุรักขันตุอาโรค
วิธีการมัดตัวนี้ซื่อๆนะครับ
เยนะสุเขนะจะปุรังทิมันสเน
บัดเวลาเขาใส่กับปูออกเลย
สาภาเทสันติภู
นะครับ มื้อนี้มาแนะนำวิธีการมัดเงื่อนตัวนี้ซื่อๆ นะครับ ส่วนยิงปลาเดี๋ยวถ้าเบิ่งกันอีกจักหน่อยนะครับ น้ำมันกำลังจะนิ่งแล้วล่ะ เดี๋ยวสิพาออกไปส่องเบิ่งตามพุ่มยิงชะโดอยู่ แต่ว่าปีนี้น้ำแก่งจักมาจั่งใดบุ มาบ่เต็มที่ บ่คือซุปีซะเด้ ย้านแต่ปลามันโตบ่ใหญ่อะล่ะ นี่ครับ ครับผม เอาจนค่ำครับ นี่บ่ทันได้แล้วเด้ แล้วอันหนึ่งยังอีกอันหนึ่งนี่ นี่ล่ะ นี่ยังอีกอันหนึ่งอยู่ บ่ทันได้แล้วนะครับ นี่ พามาเฮ็ดไอ้ เพิ่นเอิ้นอะไร สานแคร่ สานอันนี้ละ สานอันชั้นวางของ ขายของนี่ละนะครับ พามาแนะนำวิธีการสานซื่อๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮา เอาไว้ส่ำนี้กันซะก่อนนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามผลงานชมคลิปยิงปลากันในคลิปต่อๆ ไปนำนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ